ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ที่นี่มีเรื่องเล่า สำหรับวันนี้ เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ พญาสมิงเหล็ก มาให้ทุกท่าน ได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน เหล็กไหลเจ้าป่าหรือพญาสมิงเหล็กนั้น เป็นวัตถุธาตุที่มีกายสิทธิ์ ทั้งกับจิตใจของผู้สร้างขึ้นด้วยฤทธิ์ ที่ได้พัฒนาจากอนุธาตุ ที่สร้างขึ้นแต่เดิมมาจนเป็นวัตถุธาตุกายสิทธิ์ อีกทั้งเทพเทวดาที่ติดตามเฝ้าปกปักรักษาอยู่ ซึ่งมีผลให้จิตวิญญาณของผู้สร้างขึ้นด้วยฤทธิ์แต่เดิม และกายสิทธิ์ที่สถิตอยู่กับวัตถุธาตุนั้น เปลี่ยนแปลงไปตามกฎเกณฑ์ธรรมชาติเป็นอนิจจังทุกขังและอนัตตา ครั้นเมื่อมาถึงยุคปัจจุบันนี้ จึงอาจมีอานุภาพตามคุณลักษณะของธาตุธรรม ที่จะเป็นฝ่ายพระ คือฝ่ายบุญกุศลล้วนๆที่จะให้สุขสมบัติแก่ผู้มีอยู่ในครอบครองแต่ฝ่ายเดียว หรือว่าจะมีอานุภาพตามลักษณะของธาตุธรรมเป็นฝ่ายมาร คือฝ่ายบาปอกุศลล้วนๆ ที่จะให้ทุกสมบัติแก่ผู้มีไว้ในครอบครองแต่ฝ่ายเดียว หรือจะมีลักษณะของธาตุธรรมสองฝ่ายปะปนกัน ที่อาจให้ทั้งสุขสมบัติแก่ผู้ประพฤติปฏิบัติดี มีศีลมีธรรม และที่ให้ทั้งทุกสมบัติแก่ผู้ประพฤติปฏิบัติชั่วทุศีล ขาดหิริโอตตัปปะและไร้คุณธรรมได้ตามส่วนของเขาและตามระดับคุณธรรมของผู้มีไว้ในครอบครอง วัตถุธาตุกายสิทธิ์นี้ เกิดมีขึ้นด้วยฤทธิ์อำนาจของพวกฤาษีผู้มีฌาน คือมีสมาธิระดับสูงและมีอภิญญาคือความสามารถพิเศษแก่กล้า คือในระหว่างที่ว่างจากพระพุทธศาสนาเป็นระยะเวลายาวนานนั้น บรรดามนุษย์ผู้มีบุญคือคุณธรรมจากการที่ได้เคยรักษาศีลและเจริญภาวนาสมาธิมาก่อน ที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ในยุคนั้น ได้ออกบำเพ็ญพรตพรหมจรรย์ ด้วยมุ่งหวังอมตะธรรม ก็คือปรารถนาพระนิพพานที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ และที่เป็นบรมสุขนั่นแหละ แต่ไม่รู้จักทางสายกลาง ให้ถึงอมตะมหานฤพานได้ เพราะยังไม่มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ จึงได้แต่เจริญสมาธิภาวนา จนได้ฌาน และอภิญญาแก่กล้า แต่ก็รู้ว่าตนเองนั้น ยังไม่อาจพ้นความตายได้ ยังไม่เห็นทางที่จะถึงอมตะธรรมที่ไม่ตายได้ ก็ปรารถนาที่จะมีชีวิตที่ยั่งยืนที่สุด ดุจว่าเป็นอมตะธรรม เพื่อรอผู้ตรัสรู้มาตรัสสอนทางปฏิบัติให้ได้บรรลุถึงอมตะธรรม เพื่อจะได้เข้าสู่กระแสธรรมนำไปให้ถึงอมตะธรรมตามที่ได้มุ่งหวัง จึงค้นหาวิธีสร้างวัตถุธาตุอันเป็นที่สถิตแห่งจิตวิญญาณของตน ให้คงทนยั่งยืนที่สุด ดุจว่าเป็นอมตะธรรม นั้นด้วยฤทธิ์อำนาจของตนจะแตกสลาย ครั้นพากันทำวัตถุธาตุนั้นขึ้นด้วยฤทธิ์อำนาจของพวกตน ที่แก่กล้ารุนแรง จนเกินอำนาจการควบคุมให้อยู่ในสภาวะพอเหมาะตามต้องการได้ วัตถุที่ปรุงขึ้นด้วยฤทธิ์อำนาจนั้น ก็ระเบิดเป็นจุล เป็นอนุธาตุเป็นที่สถิตอยู่ของจิตวิญญาณฤาษีนั่นเองด้วยและกายสิทธิภาคผู้เลี้ยงด้วย และแม้เทพเทวาที่รู้คุณวิเศษของวัตถุธาตุเช่นนั้น ก็ติดตามครอบครองยึดถือเป็นเจ้าของอนุธาตุเหล่านั้น มีทั้งที่กระจัดกระจาย ออกนอกแนวแรงดึงดูดของโลก คือหลุดออกไปนอกโลก และทั้งที่กระจัดกระจายไปในบรรยากาศของโลก แล้วตกลงสู่พื้นดิน และวิวัฒนาการไปตามธรรมชาติตลอดระยะเวลายาวนานหลายกับหลายกัน มาจนถึงปัจจุบันนี้ จึงมีสภาพลักษณะและอานุภาพที่แตกต่างกันไปตามธรรมชาติที่แวดล้อมอยู่ และยังเปลี่ยนแปลงไปตามกฎเกณฑ์ธรรมชาติคือความเป็นสภาพไม่เที่ยง ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย คือทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้นาน จนถึงเป็นอนัตตาได้ในที่สุด อนุธาตุอันเป็นที่สถิตของจิตวิญญาณธาตุของตน ดำรงคงทนยั่งยืนที่สุด ดุจยอดธรรมจึงต้องเสพหรือดูดซึมสิ่งที่อยู่แวดล้อมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ให้ดำรงคงอยู่คู่กับเบญจขันธ์ของตน เช่นในบริเวณบางแห่งที่มีแร่ธาตุประเภทอัญมณีมาก ก็จะวิวัฒนาการเป็นวัตถุธาตุที่เหมือนอัญมณีสีต่างๆได้ บริเวณที่มีทั้งแร่ธาตุ ดินกากยายักษ์หิน และทั้งว่านยาสมุนไพรที่วิเศษต่างๆที่เหมาะสมแก่การรักษาธาตุขันธ์ของเขา ก็จะเสพหรือดูดซึมเข้าไปปรุงหล่อเลี้ยงธาตุขันธ์ของเขา จึงวิวัฒนาการมาเป็นวัตถุธาตุกึ่งอัญมณีหินเหล็กรวมกันแต่ไม่ดูดเหล็ก กล่าวโดยส่วนใหญ่แล้วมีส่วนผสมของแร่เหล็กเป็นตัวยืน ที่เมื่อถูกเชิญ หรือถูกบังคับเรียกออกมาจากรังด้วยเวทมนต์ของผู้ทรงวิทยาคม ก็จะไหลหรือย้อยหยดลงมาในสภาพเป็นของเหลว หรือยืดออกมาในสภาพเป็นของอ่อนนิ่มก่อน จึงชื่อว่าเหล็กไหล เมื่อมากระทบกับอากาศเย็น หรือน้ำพระพุทธมนต์ที่รองรับไว้ ก็จะกลับแข็งตัวเหมือนโลหะเหล็ก หรืออัญมณีที่แข็งเหมือนเหล็ก นอกจากนั้น วัตถุธาตุกายสิทธิ์นี้ยังขยายขนาดและขยายเผ่าพันธุ์มีสมาชิกทั้งแก่และอ่อนสถิตอยู่ร่วมกันในรัง ดุจดังว่าเป็นอาณาจักรของเขาเรียกว่า รังเหล็กไหล หรือโคตรเหล็กไหล ผู้ที่มีธาตุกายสิทธิ์ช่วยให้ความคุ้มครองป้องกันสัพพะอันตราย แก่ผู้มีไว้ในครอบครอง ผู้ทรงศีลทรงธรรม ตามสมควรแก่บุญบารมี ทำหน้าที่เป็นภาคผู้เลี้ยง ช่วยให้ผู้มีไว้ในครอบครอง เจริญด้วยมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ เป็นอุปการะแก่การบำเพ็ญบารมี ให้ถึงนิพพานสมบัติ แก่ผู้มีไว้ในครอบครอง ผู้ประกอบคุณธรรม เพิ่มพูนบารมีธรรมได้เป็นอย่างดี ธาตุกายสิทธิ์ประเภทดีมีคุณธรรม จะช่วยชักนำให้ผู้มีอยู่ในครอบครอง ปฏิบัติธรรมอยู่ในคุณความดี คือทานกุศล ศีลกุศล และภาวนากุศล ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อที่เขาจะได้อนุโมทนาบุญ และได้มีโอกาสบำเพ็ญบารมีธรรมด้วย จึงให้แต่คุณแก่ผู้มีไว้ในครอบครอง ผู้เป็นคนดีมีศีลมีธรรม ส่วนธาตุกายสิทธิ์ประเภทที่ด้อยคุณธรรม ก็ปรารถนาอยู่ว่า ผู้ที่ได้ครอบครองเป็นเจ้าของ จะปฏิบัติอยู่ในคุณธรรมดี เพื่อที่เขาจะได้ร่วมอนุโมทนา และได้มีโอกาสบำเพ็ญบารมีธรรมด้วย เพื่อเลื่อนภูมิจิตใจให้สูงขึ้น แต่ถ้าเจ้าของเป็นคนชั่วช้า ลุแก่อำนาจกิเลส ธาตุกายสิทธิ์ประเภทนี้กลับจะให้โทษแก่ผู้ครอบครองได้ง่ายและรุนแรงด้วย ฉะนั้นของดีต้องอยู่กับคนดีจึงดีเลิศ คนไม่ดีถึงจะได้ครอบครองของดีก็มีอยู่ได้ไม่นาน ส่วนคนดีได้ครอบครองของที่มีอานุภาพที่ทั้งดีและไม่ดีก็จะมีแต่ดีไม่มีโทษ แต่คนไม่ดีที่ได้ครอบครองของที่มีอานุภาพทั้งดีและไม่ดี ย่อมไม่ได้ผลดี และยังจะชักนำกันไปในทางที่ไม่ดี อันมีโทษได้ เพราะฉะนั้นผู้มีของดีหรือมีของที่มีอานุภาพทั้งดีและไม่ดี จึงต้องประพฤติปฏิบัติตนอยู่แต่ในคุณความดี โดยส่วนเดียว จะประมาทมิได้ จึงจะมีแต่ดีกับดีโดยตลอด สำหรับท่านใดที่อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเป็นพิเศษ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วย จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว และคลิปใหม่ๆจากเรา ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ